สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza คำถาม ข้อความ DM ที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามานะ ถามเบสว่า พี่คะ ไม่ช้อปปิ้งเลยเหรอคะ ช่วงนี้หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปไม่มีแล้วใช่ไหมคะดิฉันเองก็รู้สึกว่าไม่ได้ทำหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนานมาก แล้วก็ยังช้อปปิ้งแต่ว่าประปรายแต่ด้วยความที่ที่บ้านดิฉันก็ของเยอะ มากๆจนดิฉันก็ใช้ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยถือโอกาสช็อปน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังช็อปอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปนะคะใน EP ที่เท่าไหร่ดิฉันก็ไม่ทราบแล้วนะคะ เพราะว่าทำมันอย่างต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไป มาสนุกสนานกันค่ะ แล้วก็ช้อปปิ้งมาหลายสิ่งนะทั้งสองที่เคยใช้แล้วแบรนด์ที่เคยใช้แล้ว หรือของที่ยังไม่เคยใช้รวมถึงมีบางสิ่งบางอย่างที่จะมานำเสนอคุณผู้ชมเป็นสิ่งที่ดิฉันซื้อใช้มาอยู่เรื่อยนะ แต่ครั้งนี้เนี่ยแบรนด์เขาส่งมาให้ดิฉันแบบได้มันๆนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วก็หยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปอะไรก็ตามที่เป็นการช้อปปิ้งเรามาเข้าสิ่งเรามาป้ายยากันอย่างสนุกสนานค่ะคุณผู้ชมคะใครที่เพิ่งมาดูน้องสนุกเป็นครั้งแรกนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว <laughs> ไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะมาเริ่มที่แบรนด์แรก อันนี้ก็เป็นแบรนด์โปรดอีกแบรนด์หนึ่งของเบสนะคะ นั่นคือแบรนด์ Etude นะคะเบสใช้ Etude มาตั้งแต่นานแล้วตั้งแต่ราคาแพงมาก แล้วก็เคยไปเกาหลี แล้วก็ไปซื้อ Etude มานะคะ แล้วก็ใช้กันมาอย่างยาวนานนะก็อยู่กับ Etude มานาน Etude ก็อยู่กับคนไทยมานานเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมก็ช้อปปิ้งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะคุณผู้ชมเริ่มที่อันแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นสำลีที่แบบ ใหญ่มากฉันก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีอะไรยังไงนะ ฉันก็จะลองใช้ดูอันนี้คือสำลี Monster Cleansing Cotton นะคะ 408 แผ่นเป็นสำลีรีดขอบนะคะซึ่งเป็นสำลีที่คล้ายๆกับที่เบสใช้นะ เขาก็เป็น cotton นะ เป็น cotton แท้ใดเอ่ยนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็1ห่อนี้คือใหญ่มาก 400 กว่าแผ่นนะ ฉันกำลังคิดว่าแบบฉันจะใช้หมดไหมคุณนะคะ แล้วก็ในรายเดียวกันเนี่ยเบสก็ซื้อ cleansing มาด้วยนะคะ ก็เป็น cleansing ขวด Big Boom อะไรเนี่ยก็คือ Micellar Deep Cleansing Water นะคะ เป็นสูตรใหม่นะคะ ปริมาณ 700 ml ถือว่าเป็น cleansing ที่ดีนะ เพราะว่ามันช่วยลบเครื่องสำอางได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญคือมันเหมาะสมสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็โอเครับมาหนึ่งนะคะคุณผู้ชม แล้วก็เนื่องจากว่าฉันเป็นคนแต่งตาใช่ไหมเบสก็ซื้อเป็นส่วนนี้มานะคะ อันนี้เป็น Curl Fix ค่ะ เป็นในส่วนของ Mascara Remove ฉันก็ไม่ได้มา remove Mascara เพราะว่าฉันเป็นคนแต่งตาแล้วก็ทาปากใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยใช้ remover ดีกว่าไม่อยากจะให้มันตกค้างนะคะ อันนี้เนี่ยเหมือนจะซื้อ1แถม1ถ้าไม่จำไม่ผิดนะ ตอนนั้นมันมีโปรโมชั่นใช่ไหมเราก็เลยแบบโอเครับน้องมา2ขวดเลยนะคะคุณผู้ชม ตามมาที่อันต่อไปนะคะ อันนี้เลยคุณผู้ชมเบสเนี่ยเป็นคนชอบใช้ดินสอเขียนขอบปากเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็ตอนที่เบสไปเกาหลีครั้งที่แล้วถ้าใครติดตามนานมาแล้วนะตั้งแต่ปี 2017 ละที่เบสจะไปเกาหลีใช่ไหมเบสไปซื้อดินสอเขียนขอบปากของ Etude มาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอะแล้วก็กลับมาเมืองไทยเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นว่ามันจะมีครั้งนี้เบสไป Etude แล้วเบสเจอพอดีเบสก็เลยแบบว่าเอามาทั้ง3สีเลยเขามีรู้สึก4สีนะแล้วก็มันหมดไปสีนึงแต่เราก็โอเคมีสีอะไรก็หยิบมาให้หมดเลยนะคะซึ่งเป็นสีที่เราใช้เป็นปกติอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงอันนี้ก็จะเป็น eyebrows นะคะเป็น drawing eyebrow นะคะก็คือเป็นดินสอเขียนคิ้วที่เป็นตำนานอยู่แล้วอ่ะคนที่ใช้ Etude ทุกคนย่อมรู้จักสิ่งนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ฉันซื้อกิฟต์ติดผมมาเพราะเนื่องจากว่า พอกิฟต์ราคาถูกใช่ไหมบางครั้งฉันก็ไม่รู้นะมันอาจจะพังง่ายแต่นี่คือดิฉันคิดว่าแบบมันสวยแล้วก็ติดดีอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราแต่งหน้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็วางไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะคะก็ซื้อทำไมก็ไม่รู้แต่รู้ว่าน่ารักดีเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยหยิบน้องมาด้วยนะคะก็หยิบมาคู่หนึ่งนะคะก็น่ารักประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาก็จะมีของแถมให้ฉันฉันก็ได้รับของแถมมาประมาณหนึ่งนะคะก็จะเป็นเหมือนเป็นลักษณะของโฟมล้างหน้าอะไรทำนองนี้นะคะให้คุณผู้ชมดูนี่เลยนะคะ ปึ๊บ3ซองนะคะแล้วก็จะมีโทนเนอร์นะคะ แล้วก็จะมี cica balm นะคะเป็นครีมสำหรับผิวแพ้ง่ายอะไรทำนองนี้คุณผู้ชมก็น่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญ Etude ถูกลงมากราคาตอนนี้นะคะสำหรับใครที่อยากซื้อ Etude เนี่ยก็ไปที่สาขาได้เลยนะเบสว่าช่วงหลังราคาค่อนข้างที่จะลดลงแล้วก็ดีมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Etude หลายๆชิ้นก็เข้ากับคนไทยและที่สำคัญคือช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าเขาปรับสูตรมามากยิ่งขึ้นแล้วก็มันเข้ากับผิวหน้าคนเอเชียแบบเรามากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากช้อปปิ้งก็เชิญที่เคาน์เตอร์ Etude ได้เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะถุงต่อไปจากนี้เลย Bath and Body Works นั่นเองนะคะคุณผู้ชมหลายคนก็รู้แล้วว่าดิฉันชอบเทียนหอมโอเคใครติดตามมาก็รู้นะคะว่าชอบเทียนหอมแต่ครั้งนี้เนี่ยไม่ได้แค่เทียนหอมอย่างเดียวจริงๆอ่ะไม่ได้เทียนหอมแค่อันเดียวเป็นเทียนหอมอันที่เบสใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะก็คือ Rose Water and Ivy นะตอนนี้ก็คือกลายเป็นที่ใส่แปรงไปแล้วเพราะว่าเราใช้หมดแล้วเราก็เอากระป๋องเข้าไปใส่แปรงได้ใช่ไหมเป็นเทียนหอมอันที่หอมมากๆกลิ่น Rose Water นะแล้วก็น้องสาวก็ชอบมากฉันก็เลยแบบว่าซื้อแล้วก็เอาให้นางเพราะนางก็แบบว่าเวลาเราทำงานอะไรแบบนี้ใช่ไหมเราก็จะจุดเทียนหอมเพื่อที่จะให้แบบเรารู้สึกผ่อนคลายอะนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วเทียนหอมของ Bath and Body Works เนี่ยข้อดีคือคุณไม่ต้องจุดนานจุดประมาณ40นาทีถึง1ชั่วโมงเนี่ยกลิ่นก็หอมละมุนไปทั้งบ้านแล้วนี่คือข้อดีที่เบสชอบมากๆเลยสำหรับเทียนหอมของ Bath and Body Works นะคะนอกจากนี้แล้วฉันก็ซื้อนี้มาเลยนะคะอันนี้เป็นConcentrated Room Spray Palo Santo นะคะกลิ่น Palo Santo กลิ่นหอมมากแบบฉันจะอธิบายว่ากลิ่นมันหอมแบบอารมณ์แคลิฟอร์เนียบ้านคนเม็กซิกันที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียกลิ่นประมาณนั้นแหละเบนชอบมากเลยกลิ่นทำนองนี้เบนไม่รู้ว่าบ้านเขาใช้กลิ่นนี้หรือเปล่าเพราะว่าเคยไปบ้านเพื่อนที่เป็นเม็กซิกันใช่ไหมตอนที่อยู่ซานฟรานนะรู้สึกว่าหอมแบบรสมากคุณผู้ชมก็เลยแบบ ดมแล้วแบบอุ๊ยใช่เลยอ่ะแล้วก็มาฉีดที่ห้องก็แบบละมุนเลยนะคะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะและชิ้นสุดท้ายค่ะก็จะเป็น body scrub นะคะเป็น Rice Milk and Shea Body Scrub ค่ะ Japanese Cherry Blossom นะคะพนักงานบอกเบสว่ามันจะเป็นลักษณะของ body scrub ที่เมื่อบีบออกมาแล้วแล้วถูไปบนตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นฟองมีเป็นสบู่ล้างตัวไปได้เลยนะคะเป็นสบู่อาบน้ำไปได้เลยเบสก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ดีอะยังไงก็ตามเดี๋ยวเบสขอลองก่อนนะคะถ้ามันดีไม่ดียังไงเดี๋ยวเบสจะมาเล่าให้เพื่อนๆทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะคะและนี่คือจาก Bath and Body Works นั่นเองนะคะใครอยากได้ก็ชวนได้ที่ Bath and Body Works ตอนนี้มีสาขาค่อนข้างเยอะในประเทศไทยแล้วก็สามารถช้อปปิ้งออนไลน์ได้เช่นกันนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะใครติดตามดิฉันก่อนหน้านี้นะคะก็จะรู้อยู่แล้วว่าเบสเป็นคนชอบเทียนหอมมากแล้วก็มีเทียนหอมอยู่แบรนด์หนึ่งที่เบสรู้สึกว่าเบสอินเพราะเนื่องจากว่าดิฉันเป็นคนชอบการเดินทางเป็นอย่างมากนะคะนั่นก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่าลมนั่นเองนะคะจริงๆแล้วนี่เป็นการบังเอิญมากๆเลยนะที่เบสไปเดินไอคอนสยามแล้วไปเจอเขาตั้งบูธอยู่แล้วก็ฉันก็แบบเฮ้ยฉันเคยซื้อ แบรนด์นี้ฉันอยากได้อีกทำนองนั้นนะคุณผู้ชมแต่เบสจะบอกคุณผู้ชมเบสจะเล่าเรื่องตอนช้อปปิ้งนะคือตอนช้อปปิ้งอ่ะเขาจะมีของแบบเป็นกระเป๋าน่ารักมากดิฉันก็คิดว่าเขาแจกใช่ไหมก็ถามเขาว่าแบบซื้อแล้วแจกหรือว่ายังไงดิฉันก็เข้าใจว่าซื้อ2อันแล้วก็จะได้กระเป๋าแต่เขาพูดคำกวมมาดิฉันงงเหมือนกันซื้อ2อันเพิ่มเงิน200ถึงจะได้กระเป๋าแต่ถ้าซื้อลายคริสต์มาสซื้อ2อันไม่ต้องเพิ่มเงินก็จะได้เลย ก็เหมือนกับเขาขายกระเป๋านั่นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามพอเขาบอกซื้อ2อันแล้วได้กระเป๋าดิฉันก็ฟาดไป2อันเลยค่ะคุณผู้ชม <laughs> นี่นะคะเพราะว่าด้วยคอนเซปต์ของการเดินทางดิฉันเป็นคนชอบเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของการเดินทางทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอินกับการจุดเทียนแล้วก็มีกลิ่นมีความรู้สึก ของประเทศประเทศนั้นอยู่นะจริงๆก็อยากได้หลายอันมากแต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เพิ่งซื้อเทียนเวมาแล้วก็เพิ่งจุดไปก็เลยแบบอย่าเพิ่งซื้อก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่หมดแล้วก็มันจะตั้งอยู่เต็มชั้นไปหมดเลยนะคะคุณผู้ชมก็ซื้อ2กลิ่นมาให้คุณผู้ชมดูกลิ่นแรกกลิ่นแรกก็จะเป็น Sicily Sunshine นะคะเป็นอิตาลีนะคะคุณผู้ชมต้องบอกคุณผู้ชมตามตรงก่อนว่าซิซิลีนี่คือเกาะหนึ่งในอิตาลีถ้าไม่จำไม่ผิดนะแล้วก็จะอยู่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนสิ่งสำคัญตรงนั้นคือการเพาะปลูกพวกผลไม้ตระกูลส้มอะไรทั้งหลายส้มมะนาวอะไรทั้งหลายนะแล้วพอไปดมกลิ่นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหมือนฉันได้ไปอิตาลีจริงๆอ่ะคือแบบ เคยไป มักเซยใช่ไหมแล้วก็ติดทะเลเมติเหมือนกันแล้วก็จะได้กลิ่นประมาณแบบนี้คือเรามีความรู้สึกว่ามันหอมเรามีความรู้สึกว่ามันเก๋มากๆเลยก็เลยแบบว่ารับมาหนึ่งอันนะไม่รู้ว่าโน้ตมันเป็นอะไรนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ต่างๆให้คุณผู้ชมข้างล่างใครอยากไปช้อปปิ้งนะแล้วก็อีกอันนึงนะก็จะเป็น The Los Angeles Jazz Club เป็น Los Angeles คือ พูดตามตรงตอนที่อยู่ LA อ่ะก็ไม่ค่อยได้ไป Jazz Club แต่ตอนที่อยู่ซานฟรานเวลาเดินผ่านพวก Jazz Club เนี่ยมักจะได้กลิ่นหอมประมาณแบบนี้กลิ่นจะมีออกควันบุหรี่มีกลิ่นหนังมีคือเราชอบอ่ะเราคิดว่าหรือว่ามันอาจจะเป็นด้วยส่วนหนึ่งน้ำหอมของคนที่อยู่ในนั้นก็ได้นะคะเขาก็ได้จำลองกลิ่นมาได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมก็แต่เทียนอันนี้มีปัญหานิดนึงนะซึ่งเบย์ก็แจ้งทางแบรนด์ไปแล้วนะคุณผู้ชมดูก่อนนะทุกอย่างก็เหมือนกันนะกล่องอะไรก็ดีนะไปจุดแล้วแล้วมันมีปัญหาคือไส้เทียนมันเผาเร็วเกินไปจนทำให้แบบเห็นไหมสั้นแล้วก็พอจุดมันก็จะดับอยู่ตลอดเวลาเบย์ก็เลยบอกแบรนด์ว่ามันเกิดแบบนี้ขึ้นนะแบรนด์ก็ take care ดีมากส่งอันใหม่มาให้เบสนะคะก็เดี๋ยวเบสจะใช้อันใหม่แล้วเพราะว่าอันนี้มันไม่สามารถจุดได้เราลองจุดแล้วมันจุดไม่ได้ไงเราก็เลยบอกปัญหากับแบรนด์ไม่ชอบมากๆเลยแบรนด์ที่ดูแลลูกค้าแล้วก็ดูแลหลังการขายเป็นอย่างดีเพราะมันคือเสน่ห์หนึ่งอย่างของการบริการนะคะคุณผู้ชมคะหลายคนที่ติดตามเบสก็รู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเบสชอบช้อปปิ้งจากร้าน Boots นะคะเบสเข้าร้าน Boots หลายครั้งซื้อหลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Number 7 Soap and Glory Ted Baker หรือมีอีกหลายๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ ดักเป็นแบรนด์ drugstore ที่ไปซื้อมาจากร้าน Boots นะคะ ครั้งนี้เบคก็ไปช้อปปิ้งร้าน Boots มานะคะเบคขอเริ่มที่อันนี้เลยนะคะ อันนี้คือ Ted Baker London นะคะไปซื้อมาเป็นคู่นะคะ ก็คือเป็น Ted Baker Hand Wash กลิ่น Floral Breeze นะคะ แล้วก็เป็น Hand Lotion นะคะคุณผู้ชม เพราะช่วงนี้เนี่ยเราคงยังอยู่บ้าน แล้วก็ที่สำคัญคือการล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญหลังจากที่ล้างมือแล้วบางครั้งมือเราก็แห้งอะไรแบบนี้พอมือเราแห้งปุ๊บสิ่งที่สำคัญคือเราต้องใช้ hand lotion hand cream อันนี้ฉันเป็นคนส่วนตัวไม่ค่อยชอบ hand cream เพราะว่ามันค่อนข้างเหนียวเหนอะหนะนิดนึงจะชอบ hand lotion มากกว่า เพราะฉะนั้นเบคก็เลยมักจะซื้อ hand lotion มาใช้มากกว่านะคะคุณผู้ชม แบรนด์ต่อไปที่มาจาก Boots ที่พลาดไม่ได้และทุกครั้งที่ไป Boots ไปจะแวะแบรนด์นี้ตลอดนั่นก็คือแบรนด์ Soap and Glory นะคะคุณผู้ชมครั้งนี้ซื้อมา 3 อันค่ะคุณผู้ชมนะคะ ขอเริ่มที่อันแรกคือเบสอะลองใช้แล้วแหละ แล้วก็ชอบจริงๆ คือหนึ่งคือชอบด้วยกลิ่นของเขาเบสก็ชอบอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็ oil ของเขาเนี่ยดีมากๆ เพราะว่ามันซึมสู่ผิวแล้วมันไม่ทิ้งความเหนอะหนะให้กับผิวเรา เบสทาทั้งกลางวันกลางคืนแล้วแบบละมุนมากเลยสำคัญคือกลิ่นหอมมากเอาจริงๆไหมกลิ่นมันคล้าย high-end หลายๆแบรนด์เลยนะคะ แล้วก็มันแห้งเร็วนะคะ นี่คือ Get Enriched Quick ค่ะ Bath and Body Oil นะคะคุณผู้ชมเป็น Hydrating Boost for the Body เป็น oil อ้าวใช้อาบน้ำได้ด้วยเหรอ เขาบอกว่า Bath and Body Oil อุ๊ยไม่รู้เลยว่าใช้อาบน้ำได้ด้วย เดี๋ยวจะไปลองใช้ผสมกับสบู่อะไรดูนะคะว่าเป็นยังไงก็ปกติทาเดี่ยวๆก็รู้สึกชุ่มชื้นแล้วก็รู้สึกหอมสบายผิวแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องไปลองดูนะคะ แล้วจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ต่อไปอันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของ Glad Hair Day ค่ะ Moisturizing Shampoo นะดิฉันเป็นคนไม่ค่อยใช้ครีมนวดทุกวันนี้มีครีมนวดคือใช้นานมากผมแค่นี้แกครีมนวดก็ใช้น้อยนะแต่ใช้แชมพูเยอะนะคะอันนี้แล้วก็เนื่องจากว่าช่วงนี้แบบผมไม่ค่อยดีผมแห้งทำนองนี้ก็เลยซื้อทรีทเมนต์มาด้วยนะคะซึ่งจริงๆแม้ชอบกลิ่น เนี่ยชอบกลิ่นของทรีทเมนต์โอ้ยละมุนมากๆเลยนะคะและนี่คือถุงช้อปปิ้งจาก Boots นะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะต่อไปค่ะว่าด้วยเรื่องของ bronzer อีกหนึ่งตัวคือ bronzer ในตำนานของคนหลายๆคนไปเชื่อว่าสาวๆหลายคนเคยใช้สิ่งนี้ค่ะนี่คือ Bahama Mama จาก The Balm นะคะ คุณผู้ชมดิฉันเคยซื้อมาแล้วนะคะดิฉันไม่ค่อยชอบดิฉันชอบ bronzer ไม่กี่แบรนด์มากนักและ The Balm คืออีกหนึ่งแบรนด์ที่ฉันชอบและที่สำคัญคือพกพาง่ายมีกระจกนะคะคือ Bahama Mama นั่นเองนะคะคุณผู้ชมฉันเคยซื้อมาแล้วแล้วก็ฉันทำหายนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยแบบครั้งนี้ก็ซื้อมาอีกรอบหนึ่งนะคะก็ The Balm ยังมีขายในประเทศไทยนะตอนแรกอะไม่คิดว่ามีเพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตามแล้วเราไปเคาน์เตอร์ที่เราเคยไปมันก็เหมือนไม่มีแล้วตอนนี้เบนไม่รู้จริงๆว่ามีที่ไหนแต่ทราบว่าคุณสามารถสั่งออนไลน์ได้นะคะรู้สึกว่าจะมีใน Lazada แล้วก็มี Line @The Balm Thailand นะถ้าเบนจำไม่ผิดนะครับผู้ชมก็ลองตามลองหาดูนะคะผู้ชมสำหรับใครที่อยากได้ The Balm นะผลิตภัณฑ์ของ The Balm ต้องยอมรับตามตรงว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆแต่ก็ไม่รู้ทำไมช่วงนี้ช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยมีใครพูดถึง The Balm สักเท่าไหร่นะไม่อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยลองเปิดอกเปิดใจแล้วก็ลองใช้ The Balm ดูรู้สึกว่ามันจึ้งแล้วก็มันดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมคะBeauty Blender ออกฟองน้ำใหม่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาดิฉันก็โอ้ตายละล่า ไปอยู่ไหนมานะคะไม่ได้เอามาพูดคุณผู้ชมฟังเลยนะคะนั่นคือ เป็น Beauty Blender All Star Best Seller เซตนะคะซึ่งในเซตก็จะประกอบไปด้วย Beauty Blender Defender เป็นสีพิเศษสำหรับเซตนี้เลยนะคะเพราะปกติDefender จะเป็นสีดำชมพูใช่ไหมแต่เซตนี้คือมาพิเศษเลยนะคะแล้วก็ข้างในก็จะมีBeauty Blender 1 ลูกเป็น Original Blender นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็น Blender Cleanser Solid นั่นเองนะคะก็มาในอะไรแบบนี้นะอันนี้เป็นอะไรที่ดีมากและสำคัญมากเพราะว่าหลายคนเคยเล่าให้เบสฟังว่าถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยบางครั้งการตากฟองน้ำเนี่ยอากาศมันไม่ถ่ายเทหรือว่าเวลาคุณพกพาเนี่ยอากาศมันไม่ถ่ายเทเพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมไปซื้อได้ อยู่ที่ประมาณ 1,100 กว่าบาทอะเบนรู้สึกว่าคุ้มค่าแล้วก็เป็นทั้งของฝาก แล้วก็เป็นทั้งของซื้อให้ตัวเองก็ได้นะคะ ของขวัญนะซื้อของขวัญให้ตัวเองได้ทุกมือทุกเวลานะคะคุณผู้ชมเพื่อความม่วนเพื่อความปังนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะที่ฉันไป EVEANDBOY มาถ้าจะไม่ผิดนะไปซื้อสิ่งนี้มาค่ะ มันคือ cleansing ที่เป็น powder ดิฉันไม่เคยใช้ cleansing powder เลยปกติใช้ cleansing gel cleansing foam นะชอบช่วงนี้ชอบ cleansing gel นะคะ ก็วันนั้นนะถ้าไม่จำไม่ผิดเดี๋ยวจะดูวิดีโอ TikTok ของพี่กล TikToker ชื่อดังท่านหนึ่งนะเขาไปเดินทางเมืองถ้าจะไม่ผิดแล้วเขาก็พกไอ้สิ่งนี้ไปแล้วก็เลยบอกมันคืออะไรมันคือนวัตกรรมเหรอทำไมฉันไม่เคยเห็นเลยนะแล้วก็เลยไปเจอที่EVEANDBOY นะคะก็เลยหยิบมาซึ่งอันนี้มันเป็นลักษณะของ value set นะอ๋อเขาบอกว่าแกะแล้วก็เทผงแล้วก็หยดน้ำนิดนึงแล้วก็ถูถูนวดนวดเก๋นะเพราะฉะนั้นแล้วก็ข้างในก็จะเป็นเซตนะคะจะมีอันนี้มา1กล่องนะคะนี่คือ cleansing powder นะคะ ข้างในมี32อันนะคะก็ใช้ได้ประมาณครึ่งเดือนเนาะเพราะว่าเบสเป็นคนล้างหน้าเช้าเย็นนะแล้วก็จะมีสำลีมาเล็กๆ1อันแล้วก็มี Shaken Cleanse มี cleansing มาอีก1ขวดนะคะก็เป็นเซตที่น่าสนใจแล้วก็เป็นอะไรที่น่าใช้น่าลองสำหรับตอนนี้สาวๆคนไหนที่เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ย มันน่าใช้นะมันน่าลองนะมันเก๋มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม Cute Press ค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันก็ยังคงช้อปปิ้ง Cute Press นะแต่ครั้งนี้เนี่ยซื้อมาแค่ชิ้นเดียวนะคะนั่นก็คือเป็น UV Expert Protection Aqua Splash นะ จะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็น ครีมกันแดดที่ดีมากเพราะว่าเนื้อบางเบามากและที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะระหว่างวันใช้แล้วผิวหน้าสวยมากๆเพราะว่าดิฉันซื้อให้แม่ใช้ฉันก็เลยไปลักแอบมาใช้นะฮะก็เลยแบบชอบก็เลยไปซื้อบ้างนะฮะก็ชอบมากๆเลยอันนี้ก็นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะหลอดข้างในก็หลอดเรียวๆพกพาง่ายทำนองนี้นะฮะเนื้อก็ดีไม่น่าจะยังไม่แกะเอายังไม่แกะนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะค่อยเอามาแกะให้คุณผู้ชมดูอีกทีนึงนะฮะยังไงก็ตามเดี๋ยวจะมาพูดถึงครีมกันแดดหลายอันที่เบสใช้แล้วเป็นประทับใจนะคะคุณผู้ชมก็ Cute Press ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะนะเพราะว่าคือตอนนี้ก็พยายามที่จะลดละเลิก <laughs> ที่ซื้อลดละเลิกแล้วแต่มันก็ไม่สามารถทำได้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะหลายคนที่ติดตามเบนมาอย่างยาวนานทุกคนก็จะรู้แล้วนะคะว่าเบนเนี่ยชอบ cleansing จากแบรนด์ Pure Vivy มากนะคะทุกวันนี้เนี่ยเบนก็ยังคงใช้ Pure Vivy นะคะแต่ครั้งนี้ Pure Vivy ใจดีมากนะคะ Pure Vivy ส่งหมอนมาให้ดิฉันค่ะเป็นหมอนรูป cleansing lotion นะแบบเหมือนมากเลยนะคะกับ cleansing lotion ของเขานะเพราะไปใช้หนุนนอนในทุกๆวันนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วเขาใจดีมากเลยครั้งนี้เขาส่งสินค้ามาให้เราเล็กน้อยนะคะเพื่อที่จะให้เราได้ใช้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือ cleansing lotion นะคะอันนี้เบคก็ใช้ทุกวันเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเราเช็ดหน้าใช่ไหมผิวหน้าเราเกิดการระคายเคืองง่ายจากเครื่องสำอางจากเอามลพิษมลภาวะนะ ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าไม่แต่งหน้าเนี่ยการใช้ cleansing เช็ดหน้าคือไอเดียที่ดีอันหนึ่งเพราะว่าเราไปเจอฝุ่นไปเจอควันมลพิษมลภาวะมันอุดตันรูขุมขนเราได้นะซึ่ง cleansing ของ Pure Vivy อันนี้ตอบโจทย์เป็นมากเลยเพราะว่าสำหรับคนผิวแพ้ง่ายมี moisturizer ให้ผิวเราชุ่มชื้นนะชอบมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมและนอกจากนี้แล้วใครที่ติดตามเบสก่อนหน้านี้ที่เบสเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะไปประเทศอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญคือ cleansing wipe จะต้องตามไปด้วยนี่คือ cleansing sheet ของ Pure Vivy ใช้แล้วชอบใช้แล้วเป๊ะใช้แล้วปังมีช่วงหนึ่งความขี้เกียจของเรามันบังเกิดนะดิฉันก็ใช้เนี่ยทุกวันเลยไม่ว่าจะอยู่ไทยหรือไปนอกนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะแต่หนึ่งสิ่งที่เบสไม่เคยใช้เลยเบสจะลองใช้นั่นก็คือ Facial Extra Gentle Cleanser นะคะสำหรับ Sensitive Skin นะเพราะว่ามันเป็นลักษณะของ Cleanser นะคุณผู้ชมมันน่าสนใจมากๆเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนประมาณว่าเป็น facial cleanser ที่แบบว่าเหมือนโฟมล้างหน้าทำนองนั้นนะอุ้ยสำหรับคนผิวค่อนข้างที่จะแพ้ง่ายเลยนะคะก็สำหรับใครที่อยากติดตามอะไรก็ตามสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ของ Pure Vivy Thailand นะคะแล้วก็ Pure Vivy Thailand ทาง Instagram นะคะหรือใครอยากไปพูดคุยกับ Pure Vivy ทาง LINE ก็ @PureVivy นะคะผู้ชมก็ไปทักทายไปถามได้ซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าดิฉันใช้แล้วฉันชอบจึงเอามาแนะนำแล้วก็บอกต่อคุณผู้ชมนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเพื่อความเปย์เพื่อความปังและความสวยนะจุดๆนี้นะคะน้อง <laughs> คุณผู้ชมคะดิฉันคิดว่าหมดแล้วนะสำหรับการเปิดถุงช้อปปิ้งในครั้งนี้นะอย่าเรียกว่าเปิดถุงช้อปปิ้งเลยค่ะเรียกว่าหยุดไม่ได้ก็ช็อปต่อไปเพราะดิฉันรู้ตัวดีว่าดิฉันเนี่ยไม่สามารถหยุดช้อปปิ้งได้ดังนั้นแล้วสิ่งที่ดิฉันจะทำได้คือช็อปต่อไปค่ะเพื่อความสุขความพาเพลินความสนุกสนานของสาวๆทุกคนดิฉันจะเป็นตัวแทนในการช้อปปิ้งมารีวิวมาเล่าและมาบอกต่อคุณผู้ชมค่ะเพราะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าปล่อยให้ตัวเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบเราเจอกันใหม่คราวหน้าวันนี้ต้องขอตัวลานะคะทูลลานะคะทุกท่านนะคะดิฉันขออนุญาตไปใช้ทุกสิ่งทุกอย่างและจะกลับมารีวิวสำหรับสิ่งที่ไม่เคยรีวิวแต่สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ <laughs>